สวัสดีครับ FC ที่รักและเคารพทุกท่านครับ เซียงบีนกเขาใหญ่ มาพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าครับผม เพนียดที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็พุ้นละครับ แซมตั้งแต่ไปปราจีนกลับมาพุ้นละ บ่มีเวลาเอานกออกไปต่ออีกแล้วพี่น้อง อยู่นี่มันฝนตกนะครับ ฝนตกเกือบทุกมื้อ วันหยุดคันอากาศดีๆ ก็สิเอาลงไปเคาะสนิมเล่นอยู่ครับผม กรงกับเพนียดที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็ว่าสิขนกลับบ้านช่วงปีใหม่ครับ พอดีได้เฮ็ดหนังสือไปถึง อบจ. ขอนแก่นแล้วครับพี่น้อง หนังสือฮอดมื้อนี้แหละ ก็รอเพิ่นเอิ้นไปสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งครับ อยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอยู่ในเมืองนะครับ ถ้าได้ย้ายนะครับ ก็สิประมาณเมษาครับพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอากรงกับเพนียดกับนกนี่ เมือไปไว้บ้านหมดเลยนะครับ ก็สิถือโอกาสพักนำ ก็พักยาวครับ หลังเมษาพุ้นละ เดือน 6 พุ้นนะครับ ฝนลงจั่งสิได้บายนกอีก ก็ต้องเบิ่งงานอยู่โรงเรียนใหม่นำจั่งซี้นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าอาจสิได้ย้ายแน่นอนครับพี่น้อง แต่ก็บ่เต็มร้อยเด้ ประมาณจัก 90% นี่แหละครับ ก็ลองรอปลายทางเพิ่นคุยก่อน แต่ว่าย้ายบ่ย้าย ผมก็ต้องเอานกกลับไปไว้บ้านนะครับ แล้วสิไปพักนะครับ เจ้าของก็พักเดินสาย พักต่อพอดีครับ ครับ ก็สิเอาเมือหมดล่ะพี่น้องอยู่นี่นะครับ นกนำ นกมีอยู่นี่สี่โตครับ มีลำเพลิน กวนอู แล้วก็เจ้าเมืองพล แล้วก็นกตัวหนึ่งเป็นนกฝึกของพี่ต้นนะครับ ดอนเมือง ซึ่งป๋าสาคร วาปีปทุมปิดไปแล้วนะครับ เจ้ากวนอูนะครับ ผมก็ได้ลงแบ่งอยู่ทางแอปสีฟ้านะครับ FC อยู่กรุงเทพฯ นะครับ พี่การปิดไปครับ อยู่แถวนี่แหละ ในกรุงเทพฯ เฮานี่แหละครับ บ่ไกลดอก เพิ่นปิดไปนะครับ ค่าโตผมเปิดไว้นะครับ ห้าใบเทาพี่น้อง แล้วก็ปิดไปพร้อมกรงนะครับ ตอนนี้เพิ่นมัดจำมาเรียบร้อยแล้วล่ะ มัดจำมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็หลังปีใหม่เพิ่นจั่งสิมารับนะครับ เพราะฉะนั้นปีก่อนปีใหม่นี่ คันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง คือผมเดินทางวันที่ 30 ตอนแลงครับ 30 ตอนเย็นนะครับ ฮอดบ้านเฮาก็ที่ 31 นะครับ ก็สิเอานกเมือบ้านนำสามโต มีเมืองพล มีลำเพลิน แล้วก็มีเจ้านกฝึกที่สิไปให้ป๋าสาคร ก็สิเหลือเจ้ากวนอูไว้นี่ตัวเดียวนะครับ รอหลังปีใหม่เพิ่นจั่งสิมารับโตนะครับ ก็แบ่งทั้งนกทั้งกรงไปเลยล่ะ กรงก้านลานสุโขทัยครับ ตอนแรก <coughs> ก็บ่สิบ่แบ่งดอกพี่น้องนะครับ เบิ่งรายจ่ายคือสิเป็นตาหลายอยู่ครับ คันสิได้ย้ายก็คือสิได้ขนของคือผมว่านั่นแหละ แล้วก็ทุนทรัพย์ที่สิเดินทางไปสัมภาษณ์อยู่ขอนแก่น คันเอารถไปมันก็ต้องเติมมันไปจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเอา สิ้นปีมาละรายจ่ายหลายครับ ก็ถึงชะลอการแบ่งนกเข้ามาอีก มี FC โทรหาผมนี่ ทักมาก็พ้องกัน อาจารย์เอานกอีกบ่ครับนะ โอ้ย ช่วงนี้ผมมีแต่สิเอาออกเด้อครับเนาะ ก็ปิดไปครับ ขอบพระคุณพี่การมากๆ นะครับ ที่รับไปดูแล ตัวนี้เป็นพ่อเป็นนกสายดินครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มี ขัดอ่างหนุนอ่าง อ่างสามคำ เชลย ร่วมกันนะครับ ทั้งอยู่นำเสี่ยเจตชลบุรี แล้วก็มาอยู่นำผมนะครับ รวมทั้งหมด 45 แต้มครับ แต้มล่าสุดไปได้แต้มอยู่ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับเจ้ากวนอูนะครับ ตัวนี้ผมก็คาดหวังไว้ว่าคันเมือบ้านว่าสิเป็นนกต่อหลัก แล้วก็สิเป็นนกกระโจมนั่นแหละครับ แต่ก็คือว่าล่ะพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้ก็บ่ทันสู้ดีปานใดนะครับ เลยจำเป็นต้องแบ่ง ก็เลี้ยงไว้ถ่าเพิ่นพุ้นล่ะ หลังปีใหม่เพิ่นจั่งสิมารับโตไป ส่วนเจ้าลำเพลินนะครับ เว้าตรงๆ เนาะ ถ้าแม่นราคาหว่าง 6,000 นี่ครับ มีเอฟซีปิดแท้นะครับ เพราะเพิ่นถามมาสองเจ้า ผมว่าผมเปิดไว้แล้วครับ ผมเปิดไว้ 9,000 เปิดไว้เก้าใบเทา เพราะว่าเป็นราคาที่คุยกันกับไอ้เต้ ซึ่งเป็นเจ้าของนกอยู่บ้านดอนบม จังหวัดขอนแก่นนะ ที่ผมส่งนกดินของพี่ต้นไปให้เพิ่นล่าสุดนี่ ก็ว่าเปิดไว้ 9,000 นะครับ ขออนุญาตบ่ต่ำกว่านี้ แล้วก็เทิงผมก็ คือผมบอกพี่น้องเนาะ ผมตั้งใจว่าสิเอาไปเฮ็ดเป็นนกพ่อพันธุ์นะครับ เป็นนกเฝ้าบ้านนะครับ ตอนนี้บัดนี้นกต่อก็เลยเหลืออยู่ต่อเดียว คือเจ้าลำเพลินนะพี่น้อง คือเจ้าลำเพลิน ถ้านกเอาไว้บ้านแล้ว ผู้เฒ่าดูแลอยู่บ้าน ถ้าเดือนพฤษภามิถุนามามีเวลานะครับ อยากไปต่อก็คงสิเอาเจ้าลำเพลินนี่ล่ะไปต่อ ถ้าบ่มีนกต่อใหม่มาอีกนะครับ เพราะว่าผมก็สิฝึกนกฝึกอยู่เฮือนสองโตนะครับ คือเจ้าดอนกลางแล้วก็เจ้าศรีสวัสดิ์นั่นน่ะ ผมสิฝึกเป็นนกต่อนะครับ ทั้งสองตัวนั้นก็ได้แหกวันอังคารไว้แล้วครับพี่น้อง แล้วก็เข้าเพนียดขันแล้วจั่งซี้นะ ก็ความหวังใหม่ก็คือต่อนกฝึกอยู่บ้านนั่นแหละครับ มื้อวานแม่ก็โทรมาบอกนะ กรงพ่อชัยนะครับ หล่นลงจากหม่องห้อยนะพี่น้อง มันนกโตอยู่ในกรงนั่นเป็นนกที่เขาเจ้าแถมมาเมื่อผมไปรับเจ้าอ่างร้อยเอ็ดนะ ที่ตอนนี้แบ่งไปชลบุรีนั่นแหละครับ นกตัวแถมมาก็กำลังสิว่าฝึกเดือน 6 นั่นแหละพี่น้อง หล่นลงมาปุ๊บแมวก็เลยขุบนะครับ เรียบร้อย โอ้ย สนุก นี่แหละครับ เลี้ยงมาดีๆ มันก็มีแนวเป็นจั่งซี้ล่ะครับ มันอุปสรรคมันหลายการเลี้ยงนกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทั้งตัวเลี้ยงคักๆ แล้วบ่เป็นก็มีนะครับ เลี้ยงเป็นคักๆ แล้วตายก็มีนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของมีชีวิต ตอนนี้ก็รอเวลาเขาเจ้าเอิ้นสัมภาษณ์ ก็จะได้ไปสัมภาษณ์ คันมีเวลาก็สิกลับบ้านนำ ปีใหม่ก็จั่งสิขนนกหมู่นี้เมือบ้านนะครับ ก็มีหลายท่านนะ ชวนไปงานแข่งนะ อย่างวันที่ 23 นี่ครับ วันอาทิตย์ผมก็ติดประชุมผู้ปกครองอยู่โรงเรียน ก็บ่ได้ไปครับ งานแข่งเมืองกาญจน์ แล้วก็งานอยู่ลพบุรีบ่นะครับ ประมาณเดือนธันวานะ บ่ทันแน่นอน อยู่อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี อันนี้ก็คนจัดก็รู้จักกันกับผมนะครับ อาจารย์ศักดิ์ลพบุรีเนี่ย ผมเคยสั่งเพนียดเพิ่นอยู่ ไม้แก่นขาม หลังนั้นผมก็แบ่งไปจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ เป็นชานหักปรับระดับได้ ไม้แก่นมะขาม ครับ ตอนนี้ก็เลยว่าขออนุญาตสิเอานกเมือบ้านปีใหม่ ก็คือสิพักใจพักคน แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่สิย้ายก็ต้องขนของตลอดแหมพี่น้อง อาจสิเป็นเดือนละสองเทื่อจั่งซี้ ผมก็คง การไปต่อนกก็คงสิบ่มีนะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะครับ ผมก็สิฝากพี่ต้นนะ เอากรงจากป๋าประจักษ์มาให้ แล้วก็ติดต่อทีมงานทางวังดงนะครับ เพิ่นได้เชลยวังดง แล้วก็เชลยไทรโยคประมาณ 10 โตครับพี่น้อง ตอนนี้มีออเดอร์สั่งมาแล้วหนึ่งท่านนะครับ นกเชลยป่าภูเขานะ ผมบ่ได้ไปดอกครับ แต่ว่าให้พี่ต้นเอามาให้ ท่านใดบ่ทันได้รอบก่อน อยากได้นะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับ แบ่งคู่ละ 500 บาท คู่ละ 500 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง อยู่ในกรุงเทพฯ มารับเองได้ครับ อยู่สมุทรปราการ ผู้เพิ่นสั่งผมไว้เพิ่นอยู่รามอินทรา เพิ่นก็ว่าสิมารับเอง บ่ให้ส่งครับ ถามว่านกเชลยคัดเสียงคัดอันนี้บ่ ก็บอกเอฟซีว่าเพิ่นคัดมาจากป่าล่ะครับ คือเสียงน้อยเสียงแหลมเพิ่นบ่เอามานะครับ เอาเสียงกลาง แล้วก็คารมก็เป็นคารมป่า บัดนี้ผู้ลางคนว่าซื้อไปแล้วมันคือมักดิ้นอาจารย์ นกภูเขานี่มันดิ้นอยู่แล้วครับ สิดิ้นเช้าดิ้นสวยดิ้นหยังก็มันดิ้นอยู่แล้ว แต่ว่าคันมันถามว่ามันขึ้นเร็วบ่ ผมว่ามันขึ้นเร็ว เรื่องดิ้นนี่ผมบ่กล้ารับประกันให้เด้อครับเด้อ บ่กล้าออกโตให้ว่าเอาไปบ่ดิ้นหรอกครับ บ่ว่า ของมีชีวิตนี่ครับ บอกบ่ถืก แล้วก็บ่กล้ารับประกันว่าสิเก่งพี่น้อง แต่มันขึ้นเร็วนะครับ ให้เบิ่งจากนกของผมอยู่เฮือนนั่นล่ะ ที่เหลือเลือกให้เอฟซี แล้วก็แบ่งให้เอฟซีไป เพิ่นก็ตอบรับมาทางอุดรทางไหนแน่ก็ว่าขึ้นเร็วครับ ก็บ่ทันได้ยินว่าเพิ่นปล่อยถิ่มนะครับ มีอยู่ท่านสองท่านนี่แหละว่าปล่อยถิ่มว่ามันดิ้นโพดว่าซั่นครับ ก็นั่นก็สุดแท้แต่ก็คือจั่งเว้าตรงๆเลยพี่น้อง นกราคา 250 บาทเนาะครับ ก็สิเอาให้มันเก่งเลย มันก็เขาคงบ่ขายนกต่อราคาแพงดอก คันเว้าตรงๆนะครับ ก็ซื้อวัดดวงไป ซื้อว่าจั่งซั่นไปนะครับ เอาใจมักอีหลีพี่น้องนะครับ ผมก็บ่รับประกันให้เด้ครับ แต่ว่าเพิ่นคัดเสียงคัดหยังมาจากป่าแล้วครับ เป็นนกตัวงามอยู่ เป็นไทรโยคกับวังดงนะครับ ก็สิค่าให้นะครับ ค่าให้เอฟซี คู่ละ 500 ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ดินเอียดพี่น้อง เหลือบ่หลายเด้อนะครับ เมื่อรอบนี้ก็สิเป็นปีใหม่พุ้นละ จั่งสิเอาลงมาให้อีกนะครับ ถามว่าผมบ่เดินสายต่อนกแล้ว ยังแบ่งเพนียดพ่อชัย ยังแบ่งเชลยบ่ แล้วก็ยังแบ่งดินเอียดบ่ เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดคือเก่า เพียงแต่ว่าผมหยุดการเดินสายนะครับ แล้วก็พักการต่อนกไป ด้วยภาระหน้าที่นะครับ ต้องเตรียมตัว ถ้าได้ย้าย 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว คำสั่งอิหยังออกเรียบร้อยปุ๊บก็ได้เวลาถอนทัพครับพี่น้อง ก็ทยอยเก็บของ รอมื้อเดินทางกลับไปรายงานตัวนะครับ อยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนที่สิไปสอนครับ โรงเรียนซำสูงพิทยาคม อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น อันนี้ผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว คือจั่งพี่น้องเห็นนั่นล่ะครับ ก็สิแบ่งเพนียดพ่อชัยคือเก่าล่ะครับ ท่านใดอยากสั่ง ผมสิส่งให้หลังปีใหม่ก็สั่งมาได้ครับ คอนบนเถนได้หมดนะครับ แล้วก็ดินเอียดก็ยังมีคือเก่า แบ่งให้เอฟซีคือเก่านะครับ ก็รับปากทีมงานด่านมะขามเตี้ยไว้ว่าสิไปถ่ายคลิปเพิ่น ผมก็คาดว่าน่าสิเป็นหลังปีใหม่นะครับ ให้ผมเคลียร์อิหยังแล้วก่อน อำเภอด่านมะขามเตี้ยเพิ่นก็ว่าเตรียมเชลยไว้ถ่าอยู่ เพิ่นเตรียมนกชำไว้ถ่า พอดีเพิ่นมีรถเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวอยู่พู้นล่ะ อยู่ร้อยเอ็ด อำเภอโพนทรายพู้นล่ะ ทุ่งกุลา บ่ทันได้กลับเมืองกาญอยู่นะครับ โตเพิ่นก็ได้ ก็เลยว่าให้เพิ่นกลับไปก่อน อาจสิก่อนหรือหลังปีใหม่ก็บ่แน่ครับ หรืออาจสิก่อนปีใหม่ผมอาจสิไปขนนกมาแต่พุ้นหมด แล้วก็สิเอากลับบ้านพร้อมกันหมดเลย เพราะว่ามันจั่งสิบ่ได้ขังอยู่นี่นะครับพี่น้อง จั่งสิบ่ได้ขังอยู่นี่ เพราะว่าคันไปหลังปีใหม่ มันสิได้ขังอยู่นี่โดนกว่าสิได้กลับบ้านอีกนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสิหาเวลาไปนะครับ เผลอๆต้นเดือนนี่ก็สิได้เดินทางอีกจั่งซี้แหม ต้นเดือนธันวานี่ครับ เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่มันกำลังยุ่งนะพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นโทรมาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ คือว่าแหละครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ <laughs> มีพบ มีจาก มีพราก มีจร ครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าการได้อยู่นำกันนี่ครับ เฮาเฮ็ดหน้าที่เฮาดีที่สุดแล้วนะครับ เฮาบุญสัมพันธ์ฮอดกันส่ำนี้ หรือว่าอันในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับ อาจจะได้กลับมาอยู่นำกันก็บอกบ่ถืกคือกัน เป็นเรื่องของอนาคตผมก็ตอบให้บ่ได้นะครับ สิ่งที่ตอบได้คือ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้กำลังใจมา ฟื้นแล้วครับผม บ่เป็นหยังดอกนะครับ <laughs> กินข้าวได้นอนหลับอยู่นะครับ ก็ธรรมดา คนมันอยู่นำกันโดนครับ ก็คุยกันได้ปกติครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าต่างคนต่างมีเหตุผลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกหรอกครับ ทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะ ธรรมดาครับผม ก็ขอบคุณนะครับ พี่การกรุงเทพนะ ปิดเจ้ากวนอูไปดูแลนะ ก็สิเลี้ยงไว้ถ่าอย่างดีเลย เพิ่นว่าอาจารย์เอาออกต่อได้นะครับ ว่าซั่น บ่ครับ บ่ ซั่นดอก ผมบ่ได้ไปไสดอก จักหน่อยเพนียดกับสาวกับอิหยังก็สิเอาเมือบ้านมาแล้วนะครับ ปีใหม่นี่บ่โดนนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 20 แล้วครับ อีก 40 มื้อนะครับ 40 วันนะ วันอาทิตย์นะครับ กลางคืนพี่ต้นสิมาฮอด ก็สิไปรอรับกรงกับเชลยนะครับ 10 ตัว ท่านใดอยากได้เชลยฟ้าวโทรมาครับ หมดคือหมดครับบัดนี้ หมดคือหมด เพราะว่าเชลยหมู่ผมคาดการณ์ว่าสิไปด่านมะขามเตี้ยนั่น แบ่งส่วนหนึ่งผมสิแบ่งไปให้ทีมงานอยู่บ้านนะครับ คันได้กลับไปอยู่ร้อยเอ็ดแล้ว โอกาสที่สิมาเมืองกาญมันยากครับพี่น้อง มันไกลครับ ก็เลยสิพยายามเอาเชลยเมืองกาญไปไว้พุ้น หาเทื่อได้ต่อได้เล่นนะครับ ตัวใดปล่อย ตัวใดดิ้นก็ปล่อยถิ่มนั่นล่ะ มีส่ำนั้นนะครับ นก หาเอาใหม่ เบอร์โทรศัพท์ครับ 088 741 3944 088 741 3944 สนใจดินเอียด สนใจเชลย แล้วก็เพนียดนกเขาชวาหลังสุดท้ายยังอยู่นะครับเด้อ หลุดจองทีหนึ่งแล้ว ท่านใดอยากได้ไปดูแลก็โทรมาครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ